มือสั่นไปหมดนักร้องข้ามกำแพงคู่มิลลิใครๆก็คาดไม่ถึงว่าเขาจะมาเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่กรี๊ดแตกกันทั้งบางอีกแล้วสำหรับรายการร้องข้ามกำแพง อี พี ที่เพิ่งออกอากาศจบไปเหตุจากได้นักร้องคนดังอย่างพี่แจ็คหรือ jacksonwang มาเป็นนักร้องปริศนาหลังกำแพงให้กับมิลลิดานุภาทำเอาผู้ร่วมรายการกรี๊ดแตกทั้งดีเจนุ้ยบอมธนินอินสารินโอบนิธิบอยอนุวัฒน์เจี๊ยบพิจิตราเจดเจดพิพัฒน์โฟอีฟหวานเจี๊ยบและโดยเฉพาะในรายการเต้ยพงศกรอาการหนักสุดถึงกับเสียน้ำตาด้วยความปลื้มปริ่มส่วนดีเจนุ้ยชนะเลิศทุกแคมเปญพี่แจ็คทั้งกอดทั้งป้อนทุเรียนให้กินก่อนกลับรถพี่แจ็คกำลังเคลื่อนออกจากสตูอยู่ๆก็สั่งถอยรถกลับมาเพื่อลงมาถ่ายรูปคู่กับเต้ยที่กำลังยืนให้สัมภาษณ์และยืนรอส่งอยู่ตรงนั้นทำเอาเต้ยเสียน้ำตาอีกรอบได้เจอศิลปินคนโปรดชีวิตติ่งคอมพลีทไปอีกยกเรียบร้อยแล้วจ้าจบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ